สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวเครื่องบดเนื้ออเนกประสงค์แบบมือหมุนค่ะ เครื่องนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันหลักๆด้วยกัน 2 ฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะก็จะเป็นการบดค่ะ ฟังก์ชันที่2นะคะก็จะเป็นการยัดไส้กรอกค่ะ ที่มาของการมารีวิวเครื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าอยากจะหาเครื่องทุ่นแรงให้คุณแม่ค่ะ ท่านรักการทำไส้กรอกของท่านมาก ก็คือไม่ยอมเลิกทำนะคะ ทำมากว่า 30 กว่าปีแล้วจนทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ จนปวดมือชามือ ก็เลยอยากจะลองหาตัวช่วยให้ท่านดูค่ะ จะช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวยังไงลองไปดูรีวิวกันก่อนเลยค่ะ หน้าตาของกล่องก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีด้านข้างบอกนะคะว่าเป็น บดเนื้อทำไส้กรอกบดถั่วอย่างเงี้ยค่ะ มาประกอบเครื่องกันค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เรานำโถนะคะมาใส่กับตัวฐานนะคะ แบบนี้ค่ะ ดันไปให้สุดนะคะ ต่อมาค่ะเรานำเกลียวนะคะมาใส่กับตัวล็อก ตัวล็อกตรงนี้จะล็อกระหว่างเกลียวนะคะ กับด้ามจับค่ะ ดันไปให้สุดนะคะ ถัดมานะคะนำใบมีดค่ะมาใส่ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบฟังก์ชันของการบดเนื้อหมูกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำตะแกรงนะคะมาใส่ โดยเราจะลองใช้เป็นตะแกรงตาถี่นะคะ ดูว่าจะสามารถบดเนื้อหมูได้หรือเปล่านะคะ พอใส่ตะแกรงเสร็จแล้วก็ให้เรานำที่ครอบนะคะ มาหมุนปิดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้นำด้ามจับนะคะ มาใส่ล็อกเข้ากับตัวเครื่องนะคะ จะมีล็อกอยู่นะคะ แล้วก็หมุนปิดเลยค่ะ ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ การใช้งานนะคะก็จะต้องตั้งเครื่องนะคะ ให้อยู่ตรงขอบขอบโต๊ะนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ด้ามจับเนี่ยอยู่ด้านนอกนะคะ เพราะว่าตัวด้ามจับอะค่ะ จะมีความยาวกว่าเครื่องนะคะ ไม่งั้นจะไม่สามารถหมุนได้นะคะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เราล็อกตัวล็อกสุญญากาศนะคะ ตอนแรกมันจะยังไม่ติดกับพื้นนะคะ ให้เราไขล็อกเนี่ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยแน่นนะคะ เกาะกับพื้นแล้วค่ะ ถ้าต้องการคลายล็อกก็หมุนออกอย่างนี้นะคะ ลองหั่นหมูมาทดสอบ2แบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็นแผ่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อีกแบบนึงนะคะ ก็จะหนากว่านิดหน่อยนะคะ จะลองดูว่าบดแล้วเนี่ยจะออกมาได้เหมือนกันไหมนะคะ ลองแบบแรกกันเลยค่ะ เวลาบดนะคะ ก็ให้เรากดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันฟีดเข้าไปในเครื่องนะคะ ระวังนิ้วด้วยนะคะ เวลากด หรืออาจจะหาตัวช่วยอย่างอื่นมาใช้ก็ได้นะคะ อย่างเช่นตะเกียบหรือช้อนอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูก็เริ่มฟีดออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแบบแรกค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูแบบที่2กันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ แบบที่2 ชิ้นหมูก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ผลลัพธ์ดูไม่ค่อยต่างกันนะคะ แต่ว่าสำหรับเวลาหมุนค่ะ จะรู้สึกว่าหมุนยากกว่าแบบแรกมากเลยค่ะ ก็คือมันจะแบบติดติดติดขัดขัดนะคะ จะไม่ค่อยหมุน smooth เหมือนแบบแรกค่ะ สรุปได้ว่าถ้าเราหั่นหมูชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ หนาหน่อย มันก็จะต้องใช้แรงเยอะกว่าแบบที่หั่นบางนะคะ ส่วนเนื้อหมูที่บดเสร็จแล้วก็ดูไม่ต่างกันเลยค่ะ ล้างเครื่องหลังจากบดหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการยัดไส้กรอกกันค่ะ วิธีประกอบเครื่องนะคะ ก็นำโถใส่กับฐานนะคะ เช่นเดิมค่ะ ดันให้สุด จากนั้นก็นำเกลียวนะคะ ใส่กับตัวล็อกค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ มันจะมีล็อกอยู่ด้านหลังนะคะ ดันให้สุดค่ะ ด้ามจับนะคะ มาล็อกเข้ากับตัวเครื่องค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ให้สนิทนะคะ เพื่อเป็นการล็อกค่ะ ถัดมานะคะ ให้เรานำกรวยมาใส่ในฝาครอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำฝาครอบมาหมุนเข้ากับตัวเครื่องเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ ที่คุณแม่ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นไส้หมูนะคะ ที่เราจะนำมายัดไส้กรอกกันในวันนี้ค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ นำไส้หมูนะคะ มาขมวดปมนะคะ เพื่อให้ข้าวไม่ไหลออกนะคะ นำปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ สวมเข้าไปที่กรวยค่ะ รูดไส้เข้ามาให้หมดทั้งเส้นแบบนี้นะคะเริ่มยัดไส้กรอกนะคะ เราก็จะนำข้าวกับหมูบดที่ผสมไว้แล้วพร้อมจะทำไส้กรอกนะคะ ใส่ลงไปในโถค่ะ แล้วก็เริ่มหมุนเลยค่ะ แต่ถ้าเราหมุนอย่างเดียวนะคะ จะค่อนข้างช้านะคะ ให้เราใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ กดข้าวลงไปนะคะ มันก็จะทำให้ยัดได้เร็วขึ้นค่ะ ถ้าเกิดมันไม่พอดีนะคะ ข้าวที่ออกมาไม่พอดีกับไส้นะคะ ให้เราบีบไล่ๆแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขมวดปมนะคะ ปิดอีกด้านหนึ่งนะคะ กันข้าวไหลออกค่ะ เดี๋ยวเราจะลองนำไส้กรอกไปอบดูนะคะ ว่าสุกแล้วเนี่ยข้าวจะเป็นแบบไหนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานเลยใช่ไหมล่ะคะ ข้าวก็ดูไม่เละด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ตัดสินใจจะซื้อเครื่องนี้อยู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ มีข้อเสนอแนะหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ